ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมจอดรถอยู่นี้ก็คือท่าเทียบเรือ สำหรับเรือผู้โดยสารหรือเรือสินค้าที่จะไปเกาะหมากครับ อันเนี้ย ส่งเสบียงสินค้า เพื่อจะเดินทางไป ที่เกาะหมากประมาณนั้นนี่เป็นท่าเทียบเรือ ไปเกาะหมาก เขาก็บอกว่ามีเรือออกเวลา 9 นาฬิกากับ 13:30 ถ้าอันนี้เป็นเรือใหญ่ครับสปีดโบ๊ทเดี๋ยวนี้ไม่รู้มีอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็สำหรับคนที่จะเดินทางไปเกาะหมากฝั่งนั้นก็มีที่ฝากรถประมาณนั้น สำหรับเดินทางไป อันนั้นก็เป็นเรือของเจ้าท่ามาจอดซ่อมครับ อันนี้ก็คือ เรือของเจ้าหน้าที่ครับที่ ยามชายฝั่ง ประมาณนี้ นี่ของก็มากดลงเรือทางนั้นเป็นท่าแพปลาครับเท่าที่เห็น ก็บอกไว้ ทางนู้นก็เป็นท่าแพปลาเหมือนกันครับ กับอนุสรณ์สถานหอประภาคาร นี่ครับทางนู้นไม่มีลงบรรจุแก๊สก็ต้องขนไปขนมา ปูน เครื่องก่อสร้าง ก็คงจะแพงกว่าทาง ชายฝั่งเพราะว่า ด้วยตัวการขนส่งเองอันนี้คนก็มารอไป ที่เกาะหมากครับ สำหรับค่าเรือผมไม่ได้ถามไว้ครับถ้าเป็นสมัยก่อนสปีดโบ๊ทมัน300เดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ อันนี้ที่ไปน่าจะเป็นเรือใหญ่ ที่เขาไปกัน นี่เขาก็มีจุด เรือเร็วป่านั้นมีเกาะหวาย จอมพันทะเลมีเกาะหวาย เดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศกันแล้วกันว่าเขา ไปยังไง450 บาทครับที่เรือเกาะหวาย สปีดโบ๊ทออกเวลา 12 นาฬิกาแหลมงอบ เกาะหวาย เกาะหวายแหลมงอบ เขาก็มี อันนี้ดูเวลา เที่ยงกับ 10 โมงเวลาเที่ยงกับ 10 โมง อันนี้ของอันนี้8 โมงกับ 11 โมง อันนี้เกาะหมากเกาะหมากเกาะหมากแหลมงอบเวลา 8 โมงครึ่ง ถึง 5 โมง เกาะหมากแหลมงอบอันนั้นเกาะหวาย อันนี้ก็มีเรือเร็วกว่านั้นน่าจะเป็นเรือ น่าจะเป็นเรือใหญ่ ท่องเที่ยวเกาะหมากครับ อ่าวตาไคร่ครับ สะพานสู้ฟันอ่าวตาไคร่ แหลมสน แหลมกระสุ อ่าวบ้านป่า
อันนี้แต่เจ้ารถไปเก็บเลยนะ
อ่าวนี่ ก็แสดงว่าผมไปคราวก่อนผมไปไม่ทั่วนี่ครับเกาะหมาก ทางด้านนี้ผมไม่เห็นเลย ถึงแค่อ่าวขาวนี่จำได้ อ่าวลอก นี่ก็คือแผนที่ของเกาะหมากเกาะหมากครับ เกาะช้างเกาะหมากเกาะกูด เกาะกระดาษ มันก็เป็นที่จองเรือไปเกาะวาย ก็มาจองเรือที่นี่ได้เลย ไม่ต้องจองผ่านอะไรล่วงหน้า450 บาท อันนี้เขาก็ มี ขนของขึ้นลงเรือ ข้ามไปเกาะหมากครับตรงนี้ไปเกาะหมากอย่างเดียวถ้าเป็นเกาะช้างจะเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ รถขึ้นเรือได้เลยไปเกาะหมาก ครับ นี้ ข้างนอกเขามีที่จอดรถวัน50 บาทนะครับเคยมาฝากแล้ว สำหรับไปเกาะหมากเขาก็จะมีบัตร จอดรถให้มันมาจ่ายวัน เอารถออกพอรถไปจอดเขาก็จะมี ก็รั้วโซ่กุญแจล็อก เฉพาะกลุ่ม ของรถเราไว้ช่องของใครของมันเขาก็มีกุญแจล็อกครับ ถ้าไม่จ่ายเงินเขาตรงนั้นหรือทำบัตรหายก็เรื่องใหญ่เรื่องยาวอยู่ก็หาหลักฐานมา แสดงเองอะไรยังไง ก็ได้ประมาณถ้าทำบัตรหายถ้ายืนยันว่าเป็นเจ้าของรถ